ຖືວ່າບ່າວໄຊໄດ້ມາຈົບພຽງເທົ່ານີ້ ເບິດພຽງເທົ່ານີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເດ້ພີ່ນ້ອງ ລາວປູກຜັກປູກຫຍ້າຢູ່ຕາມ ລາວປູກເພື່ອບໍ່ໃຫ້ອັນນັ້ນໄກ່ມາເຂ່ຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ລາວປູກ ກາບສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງບ່າວໄຊຊົນນະບົດລາວ ຄືເກົ່າຄືເດີມນັ້ນລະພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ບ່າວໄຊກະໄດ້ມີເວລາໂອກາດມາຢ້ຽມຢາມວິຖີຊີວິດຂອງສອງແມ່ລູກຄືເກົ່ານະພີ່ນ້ອງ. ສອງແມ່ລູກເຂົາເຈົ້າໄດ້ດຳລົງຊີວິດຢູ່ສຳນັກຂອງເຂົາເຈົ້າເນາະພີ່ນ້ອງ. ສຳນັກ ຖືວ່າທາງບ້ານບ່າວໄຊເຂົາເຈົ້າເອີ້ນສຳນັກ ກະປຽບເໝືອນອັນນັ້ນ ບ້ານທີສອງເນາະພີ່ນ້ອງ, ເປັນບ້ານທີສອງຂອງເຂົາເຈົ້າ ເພາະວ່າເຂົາເຈົ້າກະດຳລົງຊີວິດແບບພື້ນຖານ ເຂົາເຈົ້າມາເຮັດເພີ່ມພູນຜະລິດຜົນຢູ່ເຂດນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ເຂົາເຈົ້າເລີຍໄດ້ມານອນຢູ່ພີ້ ຢູ່ບ້ານກະສ່ວນໜ້ອຍທີ່ເຂົາຈະເມືອເນາະພີ່ນ້ອງ, ຈະເມືອບ້ານກະເປັນໃນຊ່ວງເວລາເຂົາເຈົ້າເມືອເປັນຍາມທີ່ເຂົາເຈົ້າເຮັດຮີດເຮັດຄອງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຫຼັງຈາກນັ້ນເຂົາເຈົ້າກໍກັບມານອນຄືນຢູ່ທີ່ສຳນັກ, ບໍ່ຮູ້ວ່າທາງພີ່ນ້ອງຝັ່ງໄທເຂົາເຈົ້າເອີ້ນວ່າອີ່ຫຍັງເນາະພີ່ນ້ອງ. ສຳນັກ ແບບວ່າເຂົາເຈົ້າຕັ້ງຖິ່ນຖານມາ ເຂົາຢູ່ກະແຈກກະຈາຍເນາະ, ເຂົາຢູ່ຕາມທີ່ມັກຂອງໃຜລາວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ, ແບບນັ້ນເຂົາຢູ່. ໄປພີ່ນ້ອງ ຖ້າໄດ້ພ້ອມແລ້ວກໍຢ່າລືມຝາກເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ບ່າວໄຊ ໂດຍການກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມຊ່ອງບ່າວໄຊ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈບ່າວໄຊເຮັດຄລິບຕໍ່ໆໄປນະທ່ານຜູ້ຊົມ. ເອົາ ທຸກຄົນ ຖ້າພ້ອມແລ້ວກໍສາມາດໄປເບິ່ງແບບຄລິບຍາວໆນຳບ່າວໄຊໄດ້ເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໄປ ຕອນນີ້ບ່າວໄຊກໍເດີນທາງມາຮອດເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ບ່າວໄຊກໍໄປຖາມຂ່າວໆທີ່ຊີວິດຂອງສອງແມ່ລູກເພິ່ນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເດ້ ຮອດເຮືອນເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງ. ບ່າວໄຊຊິເຂົ້າໄປທັກທາຍສະບາຍດີເນາະ. ມາຮອດເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງ. ມາ <laughs> ສະບາຍດີ ມີຄົນຢູ່ເຮືອນບໍ່? <laughs> ເຮັດຫຍັງເອື້ອຍ? <laughs> ສະບາຍດີເອື້ອຍ.
ຕຸນຕຸນ
จุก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  โอ้เอ้ยละสานกระดงเนาะพี่น้องเนาะ สานด้นแล้วบ่เอ้ย
โดนแล้ว
โอ้ เอ้ยสานไว้ขายบ่เอ้ยหรือว่าใส่เอง
ใส่เอง
โอ้
บ่มีใครสมัครข้อยขาย ข้อยเฮ็ดบ่เป็นบ่ได้บ่งาม
<laughs> โอ้มีเนาะคนมักเอ้ย เดี๋ยวมาใส่เก็บภาพบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะเก็บภาพบรรยากาศอ้อมหอเพื่อนเขาก็เจ้าเนาะ โอ้น้องเพิ่นกำลัง ปูนดินเนาะ สบายดีน้องเฮ็ดหยังน้อง จักมันสนอนะ มันสนอส่วนนะ จักเถอะจักมาเบียดมานะ ปรุงหยังน้อง โอ้เอ้า เฮ็ดหยังซั่นอยู่นี่แม่นแล้วนะสิปลูกผักเนาะ โอ้ แบบนี้เพื่อกันไว้บ่ให้อันนั้นบ่ให้ไก่มาเคลียร์เนาะ โอ้ จะนอน มานอนกับแม่จ้ะบ่ โอ้ มานอนอยู่พี่ดนแล้วบ่น้อง นอนจักคืนล่ะ โอ้น้องบ่ได้ไปโรงเรียนบ่ เออมื้อนี้วันเสาร์เนาะ
บ่วันอาทิตย์แล้ว
วันอาทิตย์เนาะมื้อนี้เนาะ เออวันอาทิตย์เนาะ มาเบิ่งเนาะพี่น้อง น้องเพิ่นสิปลูกผัก แบบบ้านๆเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ตามไอเดียของน้องเก่งเนาะน้องเนาะมี <laughs> ไอเดียที่ดีมาปลูกผักแบบนี้เพื่อบ่ให้ อันนั้นมาเคลียร์เนาะพี่น้องเนาะ ถามแหน่น้องซื้อหยัง <laughs> ซื้อ โอ้ซื้อแตงเนาะ โอ้ซื้อแตงเนาะพี่น้องแล้วก็ มาอยู่นำแม่อาศัยอยู่นำแม่เนาะโอ้ปลูกหลายแนวเนาะน้องเนาะ อยู่ในสวนนี่ อันนั้นก็จะเป็น มันสำปะหลังเนาะพี่น้องพี่น้องทางฝั่งใต้ก็จะเอิ้น ไปเบิ่งพี่น้อง เราปลูกเพื่อบ่ให้อันนั้นไก่มาเคลียร์เนาะพี่น้องเนาะเราปลูกผักปลูกผักกาดเนาะพี่น้อง อันนี้อิหยังเบี้ยมักเพชรบ่เนาะ โอ้เราเบี้ยมักเพชรเนาะพี่น้องเนาะ หมากเพชรหมากเขือเนาะอยู่นี่เนาะ น้องเพิ่นดุมันขยันเพียรพี่น้องมาเบิ่งอยู่พี่เราปลูกอัน อยู่นี่ปลูกอิหยังปลูกผักบัวบ่ โอ้พี่น้องมาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเราปลูก อยู่พี่เนาะ นี่พี่น้อง เราปลูกผักปลูกหญ้าอยู่ตามแบบภาษาแบบบ้านๆเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ตามภาษาของคนบ้านนอกบ้านนาจังซี่ล่ะพี่น้องแบบพอเพียง นี่ เขาเจ้าปลูกผักเพื่อให้บ่ให้ซื้อมาแต่ตลาดเนาะ เขาเจ้าปลูกไว้เขาเจ้านอน เขาเจ้าก็นอนอยู่พี่เนาะพี่น้องเนาะบ่ใช่สิ เบิ่งภาพบรรยากาศรวมๆพี่น้องเอ้ย พี่ นี่ ทางนั้นก็จะเป็นภูผาป่าไม้ดังที่เคย บ่ใช้ได้ถ่ายไว้นะท่านผู้ชม สถานที่บ่อนที่น้องเขาเจ้าน้องเพิ่นได้เฮ็ดไว้ มีไก่ มีไก่อิหยังอยู่พี่เนาะ กุ๊ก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  ไก่เขาเจ้าหลายเด้อพี่น้อง มื้อนี้ยังสินอนต่อบ่เนาะ
เมื่อบ้าน
โอ้ มื้อใดกลับโรงเรียน
มื้ออื่น
โอ้มื้ออื่นวันจันทร์นี่บ่ได้เรียนเนาะ
บ่
ถูกพักอิหยังพักชดเชยบ่เนาะชดเชยวันครูแห่งชาติเนาะ ถูกพักเนาะพี่น้อง นานตัวนี้เจ้าสิปลูกผักบ่หรือว่าเบี้ยมะเพ็ดบ่น้อง
จักแหละ
<laughs>
ทันรู้
เออ ตัวอย่างว่าถ้าปลูกอะไรปลูกผักนี่ดนมามันสิใหญ่เนาะ
โดน
โอ้ประมาณว่าจักอาทิตย์ถ้าจังสิได้กินได้
3 อาทิตย์
โอ้3อาทิตย์เนี่ยพอดีกินได้เนาะส่ำนั้น โอ้
<laughs>
<laughs> ไก่คิดว่าสิไปเคลียร์เข้าไปเคลียร์แล้วมันเคลียร์บ่ได้ <laughs> ถ้าจะบ่เฮ็ดแบบนี้นี่มันเคลียร์แล้วไก่มันเคลียร์แล้ว
Chị ạ. Yat en ngi ting jo akai. Yat nyun la ngai ngai. Kon tentang marak.
ຕົວຢ່າງວ່າ ຖ້າເອື້ອຍຂາຍອັນນີ້ນີ້ ຂາຍເທົ່າໃດເອື້ອຍ?
ຂ້ອຍບໍ່ຈັກ.
ເຂົາເຄີຍຂາຍ ຂາຍຢູ່ໃດ?
ຂ້ອຍບໍ່ເຄີຍຂາຍ.
ໂອ້ ເຮັດເປັນເຊີຍເນາະເອື້ອຍເນາະ ເກັ່ງເອື້ອຍຂ້ອຍ.
ເປັນກໍໄປຕັດ.
ພໍໄດ້ແກ້ໄຂ ບໍ່ໄດ້ຊື້ແຕ່ຄົນອື່ນ ພໍລະສ່ຳນີ້ກໍເຮັດໃຊ້ໄດ້.
ກໍຖືວ່ານີ້ເປັນວິຖີຊີວິດໜຶ່ງຂອງພີ່ນ້ອງເຮົາຊົນເຜົ່າຕະຫຼຽງເນາະພີ່ນ້ອງ ທີ່ເຂົາເຈົ້າໄດ້ດຳລົງຊີວິດຢູ່ເຂດສຳນັກເນາະ ທີ່ພວກເຮົາເອີ້ນ ບໍ່ຮູ້ວ່າທາງພີ່ນ້ອງທາງຝັ່ງໄທເຂົາເຈົ້າເອີ້ນວ່າອີ່ຫຍັງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເຂົາເຈົ້າກໍໄດ້ອາໄສໄດ້ດຳລົງຊີວິດຢູ່ແບບບ້ານໆເນາະ ຄືແບບບ້ານນອກບ້ານນານີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ເຂົາເຈົ້າຢູ່ແບບນີ້ ເຂົາເຈົ້າໄດ້ອາໄສຢູ່ກິນຢູ່ແບບນີ້ເນາະ. ດັ່ງທີ່ເຄີຍບ່າວໄຊໄດ້ອອກໄປຖ່າຍຄລິບໃຫ້ພີ່ໆນ້ອງໆເຮົາໄດ້ເບິ່ງໄດ້ຊົມເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍບ່າວໄຊຊິໄດ້ຈົບເບິດພຽງເທົ່ານີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຖືວ່າບ່າວໄຊໄດ້ມາຢ້ຽມຢາມຖາມຂ່າວວິຖີຊີวิตຂອງສອງແມ່ລູກເນາະພີ່ນ້ອງເนาะ. ບ່າວໄຊກໍຊິຈົບຄລິບເບິດໄວ້ພຽງເທົ່ານີ້ເນາະ. ມາພົບພໍ້ກັນໃນຄລິບໜ້າເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຖ້າຜູ້ໃດທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງມາຊົມແລ້ວກໍຢ່າລືມຝາກເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ບ່າວໄຊ ໂດຍການກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິดตามຊ່ອງ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈບ່າວໄຊເຮັດຄລິບຕໍ່ໆໄປເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍຖືວ່າຄລິບນີ້ກໍບ່າວໄຊຊິຈົບພຽງເທົ່ານີ້ ເບິດພຽງເທົ່ານີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຂໍຂອບໃຈທຸກກຳລັງໃຈທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມຮັບຊົມ.